สวัสดีค่ะ พบกับครูมัซีอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูมัซีก็จะมา บอกความหมายของเลขรหัสชีวิตอีกหนึ่งตัวเลขนะคะ นั่นก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขรหัสชีวิตมาจากไหน มาจากเลขประจำตัวประชาชน สี่ ตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นวิชาคัมภีร์ไม้ไผ่โบราณจากวัดเจ้าฟ้าสาลาลอยจังหวัดชุมพรนะคะ เรามาฟังความหมายของเลขหนึ่งกันค่ะ ความหมายเลขหนึ่งเป็นเลขผู้นำมีความเชื่อมั่น ในตัวเองสูง และเป็นคนดื้อ ดื้อแบบเงียบๆภาพลักษณ์ดูดี อีโก้อัตตา ลีลามากมาย จนหน้าหมั่นไส้ รักเชื่อคนยาก รักแล้วหมดใจ ถ้าพิสูจน์ได้ ก็จะเชื่อเลย สำหรับความหมายของเลขหนึ่งนะคะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูมัสีก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ถ้าหากว่า ใครฟังแล้วนะคะ ตรงกับ การใช้ชีวิตของเรานะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะคะ แต่หากว่าใครฟังแล้วมันไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ก็ขอให้เพื่อนๆสามารถปรับนะคะ ปรับการใช้ชีวิตของตัวเองให้ตรงกับรหัสชีวิตที่มีอยู่นะคะ เพราะว่ารหัสชีวิตมาจากความรักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก่อนที่จะมีเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะรักกัน เพราะฉะนั้น นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เรา รหัสชีวิตเรามี ตั้งแต่เราเกิดและใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ศรีก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ